สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ MG Maxus 9 นะครับของเรานะครับซึ่งเป็นโมเดลใหม่นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ แล้วก็บอกเคล็ดนะครับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของปลั๊กชาร์จนะครับรถรุ่นนี้ปลั๊กชาร์จจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับ วิธีการเปิดนะครับให้กดปุ่ม unlock นะฮะแล้วก็กดเข้าไปที่ฝานะครับ ก็สามารถจะเปิดมาด้านในจะมีนะครับ normal charge นะครับคือชาร์จช้า แล้วก็ด้านล่างจะเป็น fast charge นะครับ วันนี้เราจะสาธิตในส่วนของ normal charge นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับเอาปลั๊กชาร์จเข้ามาเสียบ นะฮะสังเกตต้องเสียบให้สนิทนะครับ ให้สนิท หลังจากนั้นทำการกดล็อกนะฮะ ตัวรถนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับ หากมีผู้กังวลว่าประตูสไลด์นะครับ จะสไลด์มาโดนหัวตัวชาร์จหักหรือไม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเลยนะครับว่า รถนะครับ จะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ จะเปิดมาได้แค่นี้นะครับ มันก็จะล็อกและมันจะกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ไปโดนในส่วนของหัวชาร์จได้ อันนี้เป็นส่วนของการ safety อยู่แล้วนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถดึงปลั๊กชาร์จออกจากตัวรถได้นะครับ เดี๋ยว ให้ล็อกก่อน อันนี้หัวชาร์จล็อกแล้วนะครับ ดึงไม่ออกละ เราจะมีตัวนะครับปลดล็อกฉุกเฉิน หัวชาร์จอยู่ ที่ ด้านหลังนะครับ แต่ว่าเราจะต้องดันเบาะ เข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ถอดแผ่น ที่มันเป็นแผ่นบังลำโพงนี้ออกนะครับ เราจะเห็นนะครับสายสลิงนะฮะ อยู่แถวแถวใต้ลำโพงนะครับ เส้นสีดำนะฮะตรงนี้เราสามารถดึงหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อสั่งคำสั่งปลดล็อกหัวชาร์จนะครับ ในกรณีฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็น ตู้มีการ error หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการชาร์จนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวฉุกเฉินที่สามารถที่จะให้เรานะครับ ถอดปลั๊กชาร์จออกได้นะครับ ในทุกสถานการณ์นะฮะวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ